ไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาดังใจฝัน จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ
น้องพลอยใสนะครับ รับบทเป็นผิงนะครับเป็นสาวเงียบเรียบร้อยหน้าตาน่ารักนะครับแต่ว่าดูเหมือนจะเป็นคนที่อมทุกข์นะฮะแล้วก็มีคู่จิ้นในนี้ด้วยนะครับเป็นคนช้าช้างงงงขี้เกรงใจไม่ค่อยทันใครภายนอกดูอ่อนแอแต่ภายในเข้มแข็งพร้อมลุยทุกสถานการณ์แอบมีหวังเล็กๆว่าจะชนะเกมนี้เพราะอยากจะเอาเงินเนี่ยไปรักษาแม่ที่ป่วยอยู่ครับ
สวัสดีค่ะพลอยใส AF12 นะคะ ก็รับบทเป็นผิงค่ะในซีรีส์เรื่อง AF12 The Series เกาะคนกล้าเกมล่าฝันค่ะ character เรื่องนี้ก็จริงๆก็ไม่ได้ห่างกับ ตัวหนูมากค่ะ แต่ว่าก็คือในเรื่องเนี่ยผิงเป็นคนที่เป็นสาวเรียบร้อยค่ะ ก็ ภายนอกเขาจะดูนิ่งๆหน่อย แล้วก็ ดูข้างนอกดูบอบบางอ่อนแอ ไม่คิดว่าแบบจะมาทำอะไรภารกิจเกี่ยวกับในเกาะอะไรอย่างเงี้ยได้ค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วในใจเขาเป็นคนเข้มแข็งมาก ก็รู้สึกว่าคล้ายๆตัวเองค่ะ แต่ว่าเรื่องปรับก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องการ ทำ mission ในภารกิจมากกว่าที่ว่าเราจะต้องทำให้มันแบบอึด ถึกอะไรอย่างงี้นะ เพราะเกิดมาไม่เคยทำอะไรหนักขนาดนี้ <laughs> แต่ว่าอันนี้ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นเรื่องแรกที่ว่าเป็นแนวผจญภัยค่ะ ต้องมาทั้งเข้าป่า ลุยป่า ลุยทะเล ลุยน้ำตกค่ะ ก็ได้รับประสบการณ์เยอะเลยค่ะ ก็ขอฝาก AF12 The Series เกาะคนกล้าเกมล่าฝันนะคะ ก็พวกเราทั้ง AF12 คนเนี่ยก็เรียกว่าทุ่มทุนสุดแรงเลยที่จะเล่นเรื่องนี้ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนคอยติดตามนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าเรื่องนี้ก็แค่พวกเราอ่านบทมันก็สนุกแล้ว ก็หวังว่าสิ่งที่พวกเราทำไปจะทำให้ทุกคนเห็นความสนุกแล้วก็ลุ้นไปกับพวกเรานะคะ ก็ไปล่าฝันกันในเกาะ
พรุ่งนี้ช่วง Inside News Tonight อย่าลืมติดตามว่าตัวละครอีก2คนที่จะแนะนำนั้นจะเป็นใครกันนะคะ
ไปเป็นดาวโดด จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาดังใจฝัน จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ